นะครับ
พี่น้อง
มาครับผม
ตับ เลียดย่อยป๊อกๆครับพี่น้องสดอีหลีสดครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ครับพี่น้องเอ้ย ญาติบ่โคโรนาผู้ใดญาติโคโรนามาทางพี่เด้อ มาหาข่อยนี่อย่าไปย่านดอกหน้าตัว
มีสูตรแก้
เฮ้ยนี่เด้เขียวงงอยู่นี่เด้เฮ็ดมันทำไม พี่น้องแต่ว่าอันบ่กล้าเฮ็ดคืออันเท่านั่นดอกเราเฮ็ดคักโพด เป็นตาย้านโพดเฮ็ดแบบพอดีพองามเนาะเฮ็ดแบบ บ่อน นั่นนะเขาเอิ้นว่าหยังก็
อันนี้อิหยังครับนี่ซอยจุแม่นบ่ครับนี่
แบบ ซอยจุจุจุคักๆเลยแหละ
โอ้จุจุ
จุภาษาอีสานเฮา
โอ้
นี่นะ แซ่บโลดเฮ็ดแบบนี้โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้ตับสดแห้งแล้ว ขอลองจักบาทได้เด้อพี่น้อง เบิ่งใกล้เบิ่งใกล้เบิ่งใกล้ โอ้นี่น่าแขกไว้รับเชิญของบ่มีหั่ง มันเผิงแค่ไหนเว้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง ตับตับตับ ครับ แซ่บพี่น้อง
อันนี้ยาบ่ครับยาฆ่าเชื้อ
ยา ฆ่าเชื้อครับ
ฆ่าเชื้อโคโรนา
ควรมีไว้ประจำบ้าน นะ ครับครับครับ
บ่แม่นได้อยู่ไร่อยู่นาบ่มื้อนี้อยู่บ้านบ่
บ่ไปหาอยู่ไฮ่อยู่นากับแรงโพด ย้อนโคโรนานะเฮ็ดหากินหยังก็บ่ได้ฝืดพี่น้องซุมื้อนี้เดี๋ยวจะได้กินแบบนี้ล่ะ อย่าไปเครียดนะมันพี่น้อง
เครียด
กินรถ
เครียดโคโรนาหรือเครียดรัฐบาลก็
เครียด หลายๆอย่างรวมๆกันบ่เป็นหยังเฮาก็ยังมีกินเฮาบ่ต้องขอไผ
โอ
นะพี่น้อง้ มากินซ้ำนี่บ่สิทุกข์ย้อนหรอกพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ลองชิมเนื้อนะครับพี่น้องสดอีหลีเบิ่งเบิ่ง แดงจึ้งคือพี่น้องเบิ่งเด้อขอสิตุ้ยให้เบิ่งเด้อ อยากมาหาซื้อมากินเด้อนะสดๆเด้อบ่สดจะไปกินในท้องเสียได้ขี้แตกเด้
โอ้เป็นจั่งใดครับขมบ่ ขมดีบ่ครับ
ครับ ผมคุยกันบ่รู้เรื่องครับพี่น้อง
<laughs> ผักกับผักกับ
พัก เนื้อของบ่มีหั่ง อันนี้ผักบัวครับผักบัว นี่บนรับเส้น นี่พี่น้อง
เน้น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 ๆครับผม
เบิ่งเด้อ ตุ๋ยเด้อโป้แนบนะพี่น้องตรงโป้แนบ
อืม
ครับ ครับ ไปเทียบหน่อยนึง
สุดยอดครับสุดยอด
ครับ ก็สิตุ้ยนะมันเกิดหมู่เขาสิบ่ได้กินน้ำนะก็สิตุ้ยแนวนี้นะ
นี่ครับ
มาพี่น้องแซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บ มื้อนี้แซ่บแซ่บ มาถ่ายเขาเจ้าเบิ่งไกลๆเนี่ยว่ามันสดดีเด้
โอ้นี่ครับนี่ครับผม
มือใหม่มือใหม่
โอ้ย
ปกตินั่งกินอย่างเดียวครับ
มาฮอดนี่
บาดนี้มาเป็นพ่อครัว
หัว
มีคนเฮ็ดปันกิน นี่พี่น้อง
หัวโปมือแดงบ่แม่นหยังเด้
เอ้ย
โอ้ยสดครับ
บาดมือเจ้าของ มีดบาด มือใหม่
บ่แม่นเลือดแม่นบ่
บ่
เลือดเจ้าของ
เลือดเจ้าของเองนี่แหละ โอ้บังสุดท้ายเด้อพี่น้อง
โอ้นี่ครับ
เด้อเด้อโคเล่โคเล่จังหน่อยเด้อมันเข้ากันปานใด
มาเด้อครับพี่น้องมาเด้อครับ
โคเล่โคเล่จังหน่อยเกี่ยว ปั๊บเข้าไปเลยเฮ็ดโลดอ่ะแม่นมาโลดนี่เบิ่งเด้อ
เฮ้ย
ครับ หวานพี่น้อง เพิ่นตับหวานพี่น้องเอ้ย
มาเด้อครับ
เพื่อบ่ได้กินจะเพิ่มตายเด้อ
ผัก สุดๆครับสุดๆ
โอ้ยอ๋อจับคน
โอ้ครับผม
เจ็ดมันเฮ็ดมัน
นี่นะครับ สดๆครับสดๆ
สดอีหลีสดอีหลีตับกระสดพูดน่ะเดี่ยนอยู่นั่นโอ้ยมันตกเขียง นี่ตอนนี้นะแม่ง แจกบ่ได้รับเชิญนี่นะ อย่างนี้นะ เอานี่พักพักพัก ยำได้น้ำผักดอกเลย
สุดยอดครับผม นี่ครับผักกับ
เบิ่งเอาโลดเบิ่งเอาโลดความสดพี่น้อง สดอีหลี ตุยอย่างนี้เด้อนะคนโคเล่โคเล่หนึ่งสองสามสามสี่รอบก็วนก็คือเข้าแล้วบัดนี้เฮ็ดมันบัดนี้
จัดครับผมโอ้ย เป็นยังไงครับบอกความรู้สึกพี่น้องเนาะ
ครับขมหอมหวาน กรอบ ผักน้ำเนาะ
สุดสุดๆครับผม
ฝากคลิปนี้ฝากไปถึงจ่าเข้มเด้อบ่มา
เข้มช่องเข้มข้น สั้นๆเออ
เสียดายนำเด้อ โอกาสหน้ามาใหม่ก็ได้เด้อเสียเข้มเด้อเบิ่งเบิ่งเบิ่งกินให้เบิ่งเด้อ
นี่ครับนี่ครับผม
ครับ